แม่ไม้มวยไทยสิบห้าท่า สลับฟันป่า ปักษาแหวกรัง ชวาซัดหอก อิเหนาแทงกิจ ยอเขาพระสุเมน ตาเถนคำฟัก มอนยันหลับ ปักลูกทอย จระเข้ฟาดหาง หักงวงไอยารา นาคาบิดหาง วิรุณหกกับ ดับชวลา ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ